โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูพลอยในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสีมีสีต่างๆมากมายเลย คุณครูพลอยก็จะพาเด็กๆนำสีเหล่านี้นะคะ มาประดิษฐ์ศิลปะในชื่อกิจกรรมว่าการ์ดล่องหนค่ะเด็กๆ แต่ การ์ดล่องหนเป็นยังไงนะเดี๋ยวคุณครูพลอยจะเปิดคลิปวิดีโอสาธิตการประดิษฐ์ให้เด็กๆดูก่อนนะ แต่เด็กๆอย่าเพิ่งทำนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกัน เดี๋ยวคุณครูพลอยขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะ
ดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์การ์ดล่องหนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้เลยค่ะ กระดาษการ์ด กระดาษย่น สีเทียนสีขาว น้ำเปล่า กรรไกร ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำสีเทียนสีขาวมาวาดลงไปบนกระดาษการ์ดแบบนี้เลย เด็กๆจะวาดเป็นภาพอะไรก็ได้นะคะ ส่วนคุณครูวาดเป็นภาพไอศครีมนั่นเอง ให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการได้เลยนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษย่นขึ้นมา แล้วนำมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถตัดให้มีขนาดที่หลากหลายได้เลยนะคะ ตัดให้ครบทุกสีแบบนี้เลย เมื่อเราตัดกระดาษย่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาให้เด็กๆนำน้ำเปล่าขึ้นมาฉีดลงบนกระดาษการ์ดที่เราวาดไว้แบบนี้เลยนะคะ ฉีดให้พอหมาดๆพอนะคะ หลังจากนั้นก็นำกระดาษย่นที่ตัดไว้มาแปะลงบนกระดาษให้ทั่วๆแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆแปะให้ทั่วๆ แปะให้หลากหลายสีเลยนะคะ เมื่อแปะกระดาษย่นลงไปเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆนำน้ำเปล่ามาฉีดซ้ำลงไปแบบนี้ค่ะ ฉีดให้ทั่วๆกระดาษย่นที่เราได้แปะไว้เลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆทิ้งไว้สักครู่จนสีของกระดาษย่นเริ่มลอกออกแบบนี้เลย ให้เด็กๆลอกกระดาษย่นออกจนหมดเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆหยิบออกนะคะ แล้วเด็กๆก็นำการ์ดล่องหนของเราไปตากไว้ให้แห้งเลย การ์ดล่องหนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เห็นวิธีการทำการ์ดล่องหนของเราแล้ว แล้วเด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันพร้อมหรือยังนะ เดี๋ยวคุณครูพลอยขอแชร์หน้าจอก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อีกรอบนะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะเด็กๆก็จะมีกระดาษการ์ดนะคะ กระดาษที่เป็นกระดาษสีขาวแข็งๆแบบนี้นะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่พับครึ่งแล้วก็ตัดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญเลย สีเทียน สีขาว1แท่งนะคะ แล้วก็กระดาษย่นหลากสีของเรานั่นเอง มีกรรไกร แล้วก็ น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดที่ใส่ในขวดสเปรย์หรือว่าฟอกกี้แบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่มี เด็กๆก็นำน้ำเปล่านะคะ ใส่ภาชนะหรือแก้วน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆพรมน้ำก็ได้นะคะ เด็กๆ หรือเด็กๆจะรอทำพร้อมคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะ ให้เด็กๆนำสีเทียนนะคะ มาวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย เด็กๆไม่ต้องวาดเหมือนคุณครูพลอยก็ได้นะคะ เด็กๆวาดได้เลย แต่รูปที่เด็กๆวาด คุณครูพลอยขอแนะนำว่าให้วาดเป็นรูปใหญ่ๆนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะได้เห็นชัดเจนนะ เด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ วันนี้คุณครูพลอยขอวาดเป็น สับปะรดแล้วกันนะคะ หัวใหญ่ๆเลย แล้วก็มี ใบด้วย นี่ค่ะ ใส่ลายลงไป เด็กๆจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะ เด็กๆอยากได้รูปแบบไหนวาดได้เลยนะคะ วาดรูปใหญ่ๆหน่อยนะคะ เด็กๆเราจะได้มองเห็นชัดเจน นี่อย่างของคุณครูพลอยวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆจะเห็นไหมนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูพลอยรอเด็กๆก่อนนะ โอ้โหเด็กๆกำลังตั้งใจวาดกันใหญ่เลย วาดเป็นรูปใหญ่ๆเลยนะคะเด็กๆเราจะได้ พอเสร็จแล้วเราก็จะเห็นชัดเจนนะ เด็กๆตอนนี้เด็กๆวาดรูปเสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆคนไหนวาดรูปเสร็จแล้วบอกคุณครูพลอยได้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะที่รอเด็กๆวาดรูปนะคะ ถ้าใครวาดรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะ ให้เด็กๆนำกระดาษย่นของเรานะคะ หลายๆสีเลย มาตัดนะคะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ได้หมดเลยค่ะเด็กๆแล้วแต่เด็กๆเลยตัดให้ครบทุกสีนะคะจะได้มีสีสันนะตัดใส่ ตะกร้าของเราไว้นั่นเองเดี๋ยวคุณครูพอหยิบตะกร้าก่อนนะ โอเค นี่ค่ะแล้วก็ตัดแล้วก็ใส่ไว้แบบนี้นะ ตัดให้มีสีสันหลายๆสีเลยนะคะวันนี้เราจะนำสีมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กัน โอเคเลยค่ะเมื่อเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วให้ตัดกระดาษย่นของเรานะคะ ออกมาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ขั้นตอนการใช้กรรไกรเด็กๆระมัดระวังด้วยนะคะ กรรไกรมีปลายที่แหลมคมนะ อาจทำให้เด็กๆได้รับบาดเจ็บได้นะคะถ้าเราไม่ระมัดระวังหรือขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดด้วยก็ได้ ใช้ให้หลากสีสันเลยคุณครูพลอยก็จะเปลี่ยนสีบ้าง เอาสีนี้ด้วยดีกว่าสีเหลืองนั่นเอง เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆตัดเลย ในระหว่างที่เด็กๆทำนะคะคุณครูพลอยก็จะร้องเพลงให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะ สัปดาห์หนึ่งมี7 วันหรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรมาอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบ7 วัน 7 สี เด็กๆตัดกระดาษให้หลากหลายสีเลยนะคะ ตัดได้เลยนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เด็กๆถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ เปิดไมค์บอกคุณครูพลอยเลยนะ
แต่กระดาษแก้วค่ะ
ค่ะ
ตัดกระดาษเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
กระดาษเสร็จแล้วค่ะคุณครู
ได้ค่ะ
เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปพร้อมกันเลยนะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูพลอยปักหมุดหน้าจอของตัวเองก่อนนะ โอเคค่ะ
ฉีดสเปรย์ลงไปนะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะฉีดสเปรย์แล้วนะ
เราอยากฉีดน้ำอ่ะ
ใช่ ฉีดน้ำลงไปเลย คุณครูพลอยขออนุญาตหยิบอุปกรณ์รองก่อนนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเราจะมาฉีดน้ำที่ตัวกระดาษการ์ดของเราแล้วนะคะ ฉีดลงไปเลยนะ แต่ ให้หมาดๆพอนะคะเด็กๆ ไม่ต้องชุ่มมากนะ เดี๋ยวกระดาษของเราขาดนะคะ โอเค พอเด็กๆฉีดน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดาษย่นหลากสีของเรามาแปะลงไปให้ทั่วเลย เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ คุณครูพลอยก็จะ เริ่มแล้วเหมือนกัน วางลงไปเลย แปะลงไปให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ โอเคเลยค่ะ
คุณครูดาวาดคุณพ่อค่ะคุณแม่คุณครูดาแล้วก็มีแมวเหมียวด้วยค่ะ
โอเคค่ะเด็กๆเราติดกระดาษของเราให้ทั่วเลยนะคะ ติดลงไปเลยนะ แล้วเราก็ใช้ให้มันหลากหลายสีสันเลยนะคะเด็กๆ ติดลงไปเลย โอ้โห พอกระดาษเจอกับน้ำนะคะ ก็จะติดลงไปแบบนี้เลยนะ กระดาษของเราก็เริ่ม ติดลงไปแล้ว เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆก็กำลังตั้งใจทำกันใหญ่เลยอยากรู้แล้วสิว่าเด็กๆทำเป็นรูปภาพอะไรนะ นี่ค่ะติดลงไปเลย ติดลงไปให้ทั่วกระดาษของเราเลยนะคะเด็กๆแบบนี้เลย เยี่ยมมากๆเลย ติดลงไปให้ทั่วเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูพลอยจะ แชร์ให้เห็นทุกๆคนเลยนะว่าเด็กๆกำลังตั้งใจทำมากๆเลยยอดเยี่ยมเก่งทุกคนเลยค่ะฝึกทำด้วยตัวเองด้วย สนุกไหมคะเด็กๆชอบไหมเอ่ย ติดลงไปเลยนะคะ ติดลงไปให้ทั่วเลยนะ โอเคค่ะ และเมื่อเรานะคะเด็กๆติดกระดาษ ทั่วกระดาษการ์ดของเราแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เด็กๆได้แบบคุณครูพลอยหรือยังนะ โอ้โหตั้งใจมากๆเลยค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมเลย ตอนนี้เด็กๆติดกระดาษทั่วการ์ดแบบของคุณครูพลอยหรือยังคะพอเด็กๆติดกระดาษทั่วแล้วนะคะเราก็จะฉีดน้ำลงไป ที่กระดาษของเราอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆฉีดลงไปเลยนะแบบนี้เลย โอเคค่ะแล้วเด็กๆก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะรอให้ สีจากกระดาษเนี่ยซึมลงไปนะคะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนนะในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าเด็กๆวาดรูปอะไรลงไป โอเคเลยเดี๋ยวคุณครูพลอยขออนุญาตปักหมุดไปหาน้องเลออนคนแรกเลยนะ สวัสดีครับเลออน
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เลออนวาดรูปอะไรลงไปครับ
ไอติมแตงโม
วาด
ครับ
โอ้โหวาดรูปไอติมแตงโมแล้วเลออนใช้สีอะไรบ้างนะ
สี ม่วง สีส้ม
สีม่วง
สีชมพู
โอเคเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะเลออนเดี๋ยวเลออนรอให้แห้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยดึงกระดาษออกมานะตอนนี้พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะเยี่ยมเลยค่ะคนเก่ง
ครับ ครับ
ครับ คนต่อไปนะคะ น้องน้ำมนต์วันนี้หนูวาดเป็นรูปอะไรคะ
อ่า
เป็นรูปอะไรคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ
แอปเปิล้อะไรอีก
ล แล้วมีอะไรอีกไหมหรือว่าวาดหนึ่งรูป
ไอติมแท่ง
อ่า
ไอติมแท่งด้วย
ไอ
โอเคเล
ติมโคน
ย
มัน
ไอติ
เยี่ยมมาก
บัว
มโคน
เลยค่ะไอติมโคนด้วย
คน
โอ้โหเดี๋ยวน้ำมนต์รอให้กระดาษแห้งก่อนนะคะแล้วค่อยดึงออกนะ โอเคเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้องเป่าตังวันนี้เป่าตังวาดรูปอะไรคะ วาดรูปอะไรลงไปในการ์ดนะ
ค่ะ
ต่อไป
อะไรนะคะ
บ้านเอลต้าค่ะ
วาดเอลซ่าลงไปเลยเหรอ
บ้านบ้าน
โอ้โห
หญิงค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะยอดเยี่ยมเลยค่ะเก่งมากๆเลยเดี๋ยวหนูรอให้ผลงานแห้งก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยดึงกระดาษออกนะคะทิ้งไว้สักพักก่อนนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ น้องยานินยานินสวัสดีค่ะ ยานินค่ะวันนี้วาดรูปอะไรคะ
ใจค่ะ
รูปอะไรนะ
วาดรูปหัวใจค่ะ
วาดรูปหัวใจ โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยแล้วยานินลองสังเกตมือตัวเองดูสิคะมีสีติดออกมาไหมเอ่ย
สีติดออกมาเยอะมาก
ออกมาเยอะมากเลยใช่ไหม
มาเยอะ
<laughs> โอเคค่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพอเสร็จกิจกรรมยานินไปล้างมือได้นะคะเด็กๆทุกคนเลยขอบคุณค่ะยานิน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเยี่ยมมากเลย คนต่อไป มูตองสวัสดีครับมูตอง มูตองวาดรูปอะไรลงไปครับ
สวัสดี
ภูเขาแล้วก็พระอาทิตย์แล้วก็เมฆครับ
โอ้โห วาดหลากหลายมากเลยเก่งมากๆเลยครับมูตอง
ก็เหรอ
เดี๋ยวมูตองทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะอย่าเพิ่งดึงกระดาษออกนะ
เดี๋ยวเพิ่ง
ใช่เราต้องรอให้ ผลงานของเราแห้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยดึงออกนะมูตองอย่าเพิ่ง
มันติดไว้ก่อน
อืม
รีบนะปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
เอาอันใหม่เนี่ย
ปิดไว้ก่อนลูก
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณครูพลอย
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับมูตอง น้องเอรินเอรินสวัสดีค่ะ เอลินค่ะวันนี้วาดรูปอะไรคะ
วาดรูปกระต่ายค่ะ
รูปกระต่ายแล้วเอลินใช้กระดาษสีอะไรลงไปบ้างนะ
สีน้ำเงินค่ะ
ไหนสีน้ำเงินไหน
สีอะไรนะ
สีบัวค่ะ
แล้วมีสีอะไรอีกคะ
อะไรอีกคะ
สีส้มค่ะ
สีส้ม
ชมพูค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะเอลินเดี๋ยวเราทิ้งผลงานไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งดึงนะคะ โอเคค่ะอดใจรอสักครู่นะขอบคุณค่ะเอลิน ต่อไป น้องพีทน้องภูน้องพีทน้องภูสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็
วันนี้น้องพีททำรูปอะไรคะ
พี่ทำอะไร พี่พีทำรูปอะไรบอกคุณครูกระต่ายยังไม่ต้องโชว์ยังติดอยู่
หนูทำรูปอะไรลูก หนูทำรูปอะไรบอกคุณครูดิ
ยังไม่ต้องโชว์ยังไม่ต้องโชว์แค่
ได้ค่ะ
กระต่ายแล้วน้องภูล่ะครับ
หมีครับ
มีครับ
รูปหมีอ๋อกระต่ายกับหมีน่ารักมากๆเลยอดใจรอก่อนนะอย่าเพิ่งแกะกระดาษนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่แก่ ไม่แก่ขยุ่มเลยค่ะ
<laughs> โอ้โห อดใจรอนะอดใจรอก่อนนะอย่าเพิ่งรีบนะคะ
หัวละ
อย่าเพิ่งขยุ่ม
ขอบคุณค่ะ
อ่า
น้องเขื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับน้องเขื่อน
สวัสดีค่ะเด็
วันนี้น้องเขื่อนทำรูปอะไรคะ
กๆวันนี้คุณครูดาจะมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะนั่นก็คือกิจกรรมภาษาไทยนั่นเอง
อะไรนะ โอ้โห ใช้สีสันหลากหลายเลยใช่ไหม
ไปกิจกรรมแบบนี้เลย
โอเคเลยค่ะ
รวงข้าวนะคะ มีสี
โอ้โห
ก็ได้นะคะ มีตรงกลาง
เยี่ยมมากเลยครับน้องเขื่อนเดี๋ยวน้องเขื่อนอดใจรอให้ผลงานของเราแห้งก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งรีบแกะนะ
ให้เด็กๆ
ขอบคุณครับ
ทำกิจกรัมขึ้นมาได้เลยนะ
เยี่ยมมากเลย
มาได้เลย
คนต่อไป แทนคุณแทนคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แทนคุณทำรูปอะไรครับ
ถึงคุณทำลูกเอ็นอีเตอร์ตัวกินมด
นี่เด็กๆเห็น การกิจกรรมคุณครูดาแล้วใช่ไหมเอ่ยั
คร บ
อ๋อตัวกินมดเหรอ
โอเคเลย เดี๋ยวคุณครูดาจะท่องคำโค้งจง
ใช่
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยแทนคุณขอบคุณนะคะ
ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ตั้งใจฟังนะ คำโค้งจง
นะคะ
เก่งมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลย
ลักษณะต้นข้าว
อ่า
ใบยาวเรียวรี
น้องอะตอมหญิงอะตอมหญิงสวัสดีค่ะ
สีเขียว สี ทั่วทุ่งไทย
สวัสดีค่ะอะตอมหญิง
ยามข้าวออก
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูทำรูปอะไรคะ
เปลี่ยน
หนูทำรูปอะไรรูปส้ม
ใหม่
ส้มค่ะ
วิไลงามโอเคเลย
รูปส้มโอเคเลยค่ะ
ภาพที่สองนะคะ
เยี่ยมเลยเดี๋ยวค่อยไปล้างมือนะคะเดี๋ยวเสร็จกิจกรรมแล้วไปล้างมือนะ
ท่องตามคุณดาดราก้อนนะคะ ท่องตาม ดราก้อนนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ต้นข้าว
ขอบคุณ
ค่ะ
เด็กๆท่องตามได้เลยค่ะ
น้องปุญญา
<laughs>
ปุญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใบยาว
เวียวาดอะไร
สวัสดีค่ะ
เรียวร
วันนี้ปุญญาทำรูปอะไรคะ
ี
ค่ะ
วาดดังๆพูดดัง
หนูว่าช้าง
สีเขียวข จี
ช้างกลุ่มน้ำไข่แมวค่ะ
มีทั่วทุ่งไทย
เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยขอบคุณนะคะปุญญา
ๆค่าด้วยลูกขอบคุณค่าด้วย
ยามข้าวออกรวง
โอเคเลยค่ะเก่งมากๆเลยอ้าวน้องออโต้
เวลาล่วงไป
ออโต้ทำรูปอะไรคะ ออโต้สวัสดีครับ
เปลี่ยนสีสันใหม่
คนเก่งวันนี้ทำรูปอะไรคะ
เหลืองวิไลงาม
โอเคค่ะ
รูปไอติมครับ
รูปไอติมใช่ไหม
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไป
เดี๋ยวเสร็จแล้วออโต้
ไอติมไหนเอาไอติมให้คุณครูดูเร็ว
คือตรงนี้กันนะคะ
เร็วเอาหยิบยืนหยิบให้ดูเร็ว
โอ้โห
นับสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ภาพเอ่ย้
โอ
สวยงามมากเลย
อ่า
เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วออโต้ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะ
มีทั้งหมดกี่ภาพ
ออโต้คุณครูบอกว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วถ่ายรูปคุณครูนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเลยโอเคเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคเลยค่ะ
เด็กๆคะ
มีเด็กๆคนไหนที่คุณครูพลอยยังไม่ได้ไปหาบ้างไหมเอ
เรา ไปดูกันที่ภาพแรกเล่ยนะภาพแรกเป็น
ย ทันเดอร์
เด็กๆคะช่องแรกเลยนะช่องแรกเป็นคำค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่าสีนะเด็กๆท่องตามคุณครูดานะคะสี
น้องทันเดอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำรูปอะไรคะ
โอเคเลยคำที่สองอ่านว่า
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับ
สีเหลืองสีเหลือง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหลือง
วันนี้ทำรูปอะไรคะ
ทำรูปอะไรมาเนี่ย
วันนี้ทำรูปอะไรคะ
ลูกช้าง
บอกคุณครูพลอยสิทำรูปอะไรนะ
ว่าสี เขียว
ลูกช้าง
ยอดเยี่ยมเลยค่ะภาพต่อ
แล้วใช้สีอะไรบ้างเอ่ย
แล้วใช้สีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้มีสีอะไรลูก
สีม่วง
บอกคุณครูพลอยสิสีอะไรมั่ง
อะไรนะ ที่อยู่ในจานนี้ค่ะ
สีม่วง สีน้ำ
ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลย
สีอะไรอีก
เอง
สีส้ม
บอกคุณครูพลอยสิ
และภาพสุดท้ายคือภาพอะไรคะ
ขอบคุณค่ะก่อน
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะเก่งมากๆเลย
ค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไปนะให้เด็กๆลงมือระบายสีได้
โอ้โห เด็กๆคะเดี๋ยวผลงานของเรานะเด็กๆต้อง
ที่เป็นคำตรงนี้นะคะเด็กๆสามารถระบายสีพื้นหลังได้นะคะ
พักทิ้งไว้สักครู่นะคะรอให้แห้งนะ และเมื่อผลงานของเราแห้งแล้วเด็กๆแกะกระดาษ
ช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นคำเด็กๆสามารถระบายสีพื้นหลังได้
ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
ระบายสีได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ เมื่อเราแกะกระดาษออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำไปตากให้แห้งอีกรอบนึง เราก็จะได้เป็นแบบนี้เลย กระดาษการ์ดล่องหนหลากสีสันของเรา แล้วเดี๋ยวถ้าเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปเด็กๆคู่กับผลงานส่งเข้ามาให้คุณครูอ้อ คุณครูแอน แล้วก็คุณครูพลอยดูนะคะ วันนี้เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ วันนี้สนุกไหมคะเด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย ชอบกิจกรรมนี้ไหม ชอบไหมคะ เปิดไมค์ตอบหน่อยเร็ว
ครับ
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบไหม
ครับ
จ้า คุณครูพลอยก็ชอบเหมือนกันได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆสนุกมากๆเลย
คุณครูพลอยดูผลงานแล้ว
สวมลูกแต่ทูแต่
เยี่ยมเลยค่ะ
บอกคุณครูเสร็จแล้วค่ะ
แต่ละตัวแต่มาตามมาตัวแต่มาตัว
เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย
ไปดูแต่
แล้วเด็กๆอย่าลืม
ดู ดีบาจา
ถ่ายรูปผลงานมาให้คุณครูดูนะ
บาดีบาดูบาดีบา
อ๋อเลออนเสร็จแล้ว
พอ ดี บา
เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่เสร็จแล้วของเลออนก่อนนะ ของเลออนแห้งแล้วใช่ไหมคะ เลออนโชว์เพื่อนๆหน่อยเร็ว
โชว์ถือดีๆค่ะ
โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยเลออน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครูพลอยค่ะ
ขอบคุณครับครูพลอย
เยี่ยมมากเลย และเมื่อผลงานของเด็กๆแห้งนะ ก็จะเป็นแบบของเพื่อนเลยค่ะเด็กๆ แต่ก็จะเป็นตามรูปภาพที่เด็กๆได้ออกแบบแล้วก็ได้สร้างสรรค์ไว้นะคะ วันนี้เด็กๆทุกคนเก่งมากเลย เดี๋ยวจบจากกิจกรรมคุณครูพลอยแล้ว เด็กๆไปล้างมือให้สะอาด แล้วก็ไปพักผ่อน พอกระดาษแห้งเด็กๆก็แกะกระดาษย่นของเราออกมานะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาร้องเพลงลาไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้หมดเวลา
เพลง
bye bye นะเธอ
และ
คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye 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 ค่ะเด็กๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ทำไมเปิดพัดลมไม่เป็น
ขอบคุณค่ะคุณครูอ้อ ขอบคุณค่ะคุณครูแอน เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เด็กๆเยี่ยมมากเลย
สวัสดีคุณครูครับ
มีชื่อเหลืองอ่อยเลย เหลืองอ่อยเลย
สวัสดีคุณครูก่อน
มือดีๆ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ